ใครเอากาวมาทาไว้วะเนี่ย โอ้โห กาวนี้มันติดดีจริงๆเลยว่ะ นี่นาย นายเป็นคนเอากาวมาทาไว้เหรอ
ใช่ครับบอส กาวนี้ผมเป็นคนคิดค้นเองครับ
จริงเหรอ บริษัทเรามีแผนกำลังจะผลิต product ใหม่อยู่พอดีเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวนายนำ product นี้มาเสนอบอสนะ
ได้ครับบอส
สวยแล้ว คุณพูดเร็วไปวะเนี่ย
โปรเจกต์ของเราก็ประมาณนี้นะครับ
สุดยอด ผมคิดไม่ผิดเลยจริงๆที่มอบโปรเจกต์นี้ให้คุณทำ จิว
ค่ะบอส
เดี๋ยวคุณสั่งฝ่ายผลิตให้เร่งผลิตเลยนะ
ได้ค่ะ
บาส ถ้ายอดขายของเราเป็นไปได้ดีผมจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณ
ขอบคุณครับบอส
บาสเกิดเรื่องใหญ่แล้วว่ะ
มีอะไรวะเจน
กาวของนายอะยอดขายถล่มทลายเลย
จริงเหรอวะ
เออดิวะ
จริงสิ ยินดีด้วยนะบาสผมจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณเป็นหัวหน้า
ขอบคุณมากครับบอส
อ้อและยังมีอีกเรื่องหนึ่งเนื่องจากว่ากาวของเราขายดีมากเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบคุณภาพเข้ามาตรวจสอบบริษัทเรา ยังไงผมฝากคุณด้วยนะ
ฝ่ายตรวจสอบคุณภาพเหรอวะ สวยแล้วไอ้บอส
กาวของคุณนี่ทำมาจากอะไรเหรอครับ
เออคือ
คุณเป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตไม่ใช่เหรอทำไมถึงตอบไม่ได้
เออคือส่วนผสมของเราเนี่ยมันเป็นความลับของบริษัทนะครับผมบอกคุณไม่ได้จริง
ความลับงั้นเหรอครับ ไม่ใช่ว่ากาวเนี่ยมาจากเสลดคุณเหรอ
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
แกโดนแฉแน่ โทษฐานที่มาแย่งตำแหน่งของฉัน
วันพรุ่งนี้หัวหน้าของผมจะเข้ามา รับรองเลยนะครับหลอกลวงผู้บริโภคแบบเนี้ยบริษัทคุณถูกปิดแน่
เป็นไงบ้างบาสเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีครับบอส
ดีมาก ถ้าอย่างนั้นอ่ะผมฝากคุณด้วยนะ
อะไรจะซวยขนาดนี้วะเนี่ย
สวัสดีครับคุณเจ้าโอ
สวัสดีค่ะ
นี่บาสเป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตครับ
สวัสดีครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
ทำไงดีวะ ถ้าปล่อยให้มันพูดมันต้องบอกความจริงแน่ๆเลยวะ
จากการตรวจสอบ เราพบว่ากาวของบริษัทคุณมัน
มันกินได้ด้วยครับ
กินได้ด้วยเหรอ ทำไมผมไม่รู้มาก่อนเลย
ใช่ครับบอส คือสูตรเนี่ยผมคิดค้นมาเองอะครับ
คุณนี่แถเก่งจริงเลยนะครับ จริง ๆ แล้วกาวมันทำมาจาก
ไหน เอามาลองกินซิฉันกำลังคอแห้งพอดีเลย
บอสครับ บอสอย่าครับ บอส เฮ้ย บอส บอส ทำอะไรสักอย่างสิครับ
ปลอดภัยแล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ ที่คุณช่วยชีวิตฉันไว้
ครับ
แต่บอสครับกาวมันทำมาจาก
ทำมาจากอะไรก็ช่างเถอะ ฉันให้บริษัทของคุณผ่านเกณฑ์การตรวจสอบนะคะ
จริงเหรอครับ Yes ขอบคุณครับ